โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้หวยได้เลขมาบอกน้องๆแล้วเด้อค่ะเด้อ ได้เลขได้หวยมาบอกแล้วค่ะ ชุดสองตัวบนล่างเด้อค่ะเด้อ ชุดสองตัวบนล่าง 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 เตรียมดินสอเตรียมปากกาเด้อค่ะเด้อนักเรียน <laughs> นักเรียนเตรียมดินสอเตรียมปากกาเด้อค่ะ ไว้จดค่ะ ทางช่องได้มานำเสนอแล้วเด้อ เตรียมดินสอเตรียมปากกา ไว้จดเด้อนักเรียนทั้งหลาย น้องๆทั้งหลายนั่นแหละค่ะ งวดหนึ่งกรกฎานะคะ น้องๆค่ะ งวดหนึ่งกรกฎา ชุดสองตัวบนล่างค่ะ ชุดสองตัวบนล่าง วันนี้ก็ให้วิ่งห้ากับหกเด้อค่ะเด้อ ให้วิ่งเลข วิ่งลูดเลยค่ะ ห้ากับหกค่ะ เขาบอกมานะคะ วิ่งห้ากับหกเด้อค่ะ งวดนี้ วิ่งลูดไปเลยค่ะ ห้ากับหก มาบนล่างเขาบอกอย่างนี้นะคะ ห้ากับหกมาบนล่างค่ะ วันนี้มีสองตัวเด้อค่ะ บนล่างน้องๆมักก็เตรียมดินสอเตรียมปากกาไว้เด้อนักเรียนทั้งหลายเตรียมจดค่ะ เขาให้มาห้ากับหกเด้อค่ะเด้อเลขวิ่งลูดเลยค่ะ ห้ากับหกนะคะได้ชุดสองตัวบนล่างก็ให้มามีเจ็ดหนึ่ง หกสาม หกหนึ่ง กับห้าเก้าค่ะ เดี๋ยวน้องๆดูอีกรอบเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องหน่อยนะคะ น้องๆทั้งหลาย น้องๆที่ดูอยู่นี่แหละค่ะ กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องหน่อยนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็หาหวยหาเลขมาบอกน้องๆนี่แหละค่ะ งวดนี้เขาบอกวิ่งห้ากับหกเด้อค่ะ บนล่างเลยค่ะ วิ่งห้ากับหก ทางช่องได้สองตัวมาบอกน้องๆเด้อค่ะ จดไว้เด้อ ค่ะ เบิ้งเอาค่ะ เจ็ดหนึ่งหกสามหกหนึ่งห้าเก้าค่ะ น้องๆมัก ชอบก็ จัดซื้อไปเลยค่ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้แล้ว เรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ น้องๆค่ะ เป็นเพียงแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ น้องชอบชอบจุดไหน น้องๆชอบก็จัดซื้อไปเลยค่ะ ชุด บนล่างสองตัว เจ็ดหนึ่ง หกสาม หกหนึ่ง ห้าเก้า เราก็ซื้อกลับด้วยเนาะ หกสามสามหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งหนึ่งหก ห้าเก้าเก้าห้าค่ะ เราก็ต้องซื้อกลับไว้ ก็ให้มาวิ่งห้าเด้อค่ะ งวดนี้ เขาบอกวิ่งห้ากับหกนะคะ บนล่างเลยค่ะ วิ่งห้ากับหก ให้น้องๆหาเลขหาหวยหานั่นลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็มานำเสนอให้แล้ว จัดซื้อไปเลยค่ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆ ไว้เผื่อมีเลขอยู่ในใจที่ชอบตรงกันก็จัดซื้อไปเลยนะคะน้องๆค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องหน่อยนะคะน้องๆค่ะ ทางช่องก็มีกำลังใจแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางช่องมีแค่นี้นะคะน้องๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอีกคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ